สบายดีทุกคน
โอ้กะไก่โพด
<laughs> เมื่อกี้ดูแลนค้ามานี่เลย คือมื้อนี้อยู่สวนตัวย่อยนะทุกคน นอกจากแบบว่าที่มีเป็ดหรือมีเป็ดมีไก่มีอันเดอร์เนาะมีผักมีอันเดอร์กลางคืนมาก็คือยังมีเขียดอีกทุกคนนี่จะเป็นเขียดแบบนี้เนาะเมื่อกี้ตัวย่อยไปจับมาในตัวหนึ่งตัวย่อยบอกว่าน้องอู้ไปถ่ายคลิปนี่
เขาเอามานี่ละโอ้ยมันมีตัวเก่าเลยตัวนี้
แม่นสองตัว
อันนี้นี่ก็คือ
นี่
เอาปะไว้แล้วนะทุกคนแล้วก็สิไป
มันต้องแสงตาเลยวะ
ให้แม่เฮ็ดกินมื้ออื่น มันสิมีแสงตาเหลื่อมๆตัว
เดี๋ยวมืดอ่ะ
แม่นี่เห็นตัวนึงเนี่ย
ไปคุบไปอู้
ใส่พูดว่าไหน ค่อยเบิ่งค่อยเบิ่งบัวเป็น
เอามันก็เป็นเหลื่อมๆตัว
อย่าเฝ้าแย้งใส่อย่าเฝ้าแย้งใส่ ไปใส่ละ
จริงนะ
มันแจ้งแล้วมันแหนบ่
ไปใส่ละ
เดี๋ยวเจ้าคูไปที่ตัว
บ่ได้คุบถ้าเจ้ามาคุบหัวเด้
อ้าว
เอาไป
เดี๋ยวคุบเลยนะ
เด้มาคุบเนี่ย
ฮะ
นี่มันบ่แห่ดอกนี้เอาไปคุบเอารถตามโคมมาเลย
ใส่เขาบ่เห็น
อันนี้
ตามโคมมันนะจะเบิ่งโคมรถ
อ๋อเห็นละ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 
มัน อย่าบังอย่าบังอย่าบังให้คมเออ คุบเลยตัวใหญ่แหละอย่าให้ช่วยหลุดมือนะกำแน่นๆเออ นี่
เออ
เป็นยังไง
นี่
เอ้ยตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่ได้นี่
แม่นนี่
หักขาเลยบ่หักขาเลยก็ได้
บ่ฮักบ่ฮักก็ได้เอาใส่ข้องเลย
เป็นหยัง
ใส่ข้องเลยเพื่
เบิ่งดีๆก่อนเบิ่งดีๆก่อนโอ้ยเนาะ
อความมันนั่นเด้
เอา
บ่ใส่ข้องจังซั่นมันเต้น <laughs> เออเอาหัวดุดลง
อันนี้
แม่น
นี่
เก็บไปแล้วสองแต้มเอ้าคำผ่าคุบป่ะนี่นะ
นี่ ต้องเบิ่งอะไรวะ
เดี๋ยว
ตอนมาแรกๆนี่หลายวะไอ้เงี้ย
โอ้หลายเลย
แมงมันมาตอมดอกไฟเต็มเลย
ได้เห็นอีกตัวนึงแล้วเอาไปเอาไหม
เออข้อยก็เห็นคือกัน
ใส่
อยู่กล้องโคมกันนั้นมันบ่
เออแม่นแล้ว นี่วิถีชีวิตบ้านเฮาบ่อึดดอกเด็กบ่ได้ตัวนี่
วิถีชีวิตบ้านเฮา
นี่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 
เพิ่นว่าบ่อึดดอกเพิ่นว่า
ตามโคมนี่คุบรถนี่ นี่ อันนี้เห็นบ่
อู้เห็นบ่อู้ตามโค้มมาแล้วอู้
นั่นแหละ เออ <laughs> นี่
ม่วนบ่
ม่วน
นี่เบิ่งนี่
นี่ นี่
เอาเออเอาบัวฮักก็ได้เออยัดก่อนแหละ
คักบ่ คักกันดอก
ตัวที่รอบกันหลายอยู่ไหนนี่กันนะ
มื้อนี้เดี๋ยวคันเบิ่งว่าเอาอยู่นี่เล็กๆน้อยๆคันว่ามันมีแบบ พอแบบมันบ่หลายหลายเฮาก็สิไป
ไอ้เลื่อมตาเลื่อมตาเนี้ยบ่เห็นมันเด้
เฮาก็คันมันมีบ่หลายเฮาสิลองไปเบิ่งเดินพุ่นลองเบิ่งเนาะ
เดินทางพุ่นก็หลายบ่
เพราะว่า แม่นเราไอ้แง่ยังบ่ทันเคยไปเดินจักเทื่อเพราะว่าเราเก็บอยู่นี่ก็เหลือกินแล้วนะแต่ละเทื่อนะ วิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะ
โดนเอาเท่านึงนะไอ้เงี้ยเนาะบ่เป็นเอาตลอดเนาะ
แม่
เอาแบบพอกินไว้ตัวนั้นบ่เมื่อกี้นี่แสงตาแสงตา
ดุนๆ
เนี่ย
นี่พูด
ไอ้แง่เราโดนๆเอาทุกมื้อไอ้แง่นะ
มันอันนั้นมันแตกต่าง หลายหลายแบบเด้
ต้องเงียงๆเดี๋ยวถ้าเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ
มันเพราะว่าเฮาไต้เวนโพด
ถ้าเพิ่นเห็นก่อน
ไต้เวนแล้วมันบ่อยากมีเด้
เพราะว่าตอนนี้นี่ยังบ่ค่ำเด้อทุกคนยังบ่ค่ำแท้เถอะ
นะหาแต่เฮียนนั่น
เฮามาพากันไต่เลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นย้อมมันก่อนเนาะเห็นเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่ง
โอ้ยเจ้า ค่อยเนี่ย เจ้า
เบิ่งทุกคน
นะ
ไอ้แง่วะ เบิ่งดูสายตานี่คัน <laughs> มันกบนี่แซ่บเลยเพิ่นว่าเด้เขามาเบิ่งว่าซั่น
ตัวใหญ่พุ่นแหละ
เชื่อมันกินหยัง
กิน
แมงไหม้เนาะ
แมงไหม้
นี่ไอ้แง่ว่าคิดว่ามันกบว่าซั่น คิดว่ามันกบเท่าไหร่บ่มีจักเทื่อมีแต่ขี้ขันคาก <laughs> เจ้าเคยลงไปคลองบ่
มันตัวใหญ่ ของนี่เหรอ
แม่น
ลงกับบ่มีดอกคอมันเนี่ย
บ่มีหรอกมันบ่มีน้ำเนาะ
เจ้าย่านนั้นไหมไต้แม่บ่เห็นเลย
โอเค
เดือน
นี่เนาะเอา
เอียงเนี่ย
อย่างเงี้ยจัดการเลยข่อยบ่มีมือละ
เด้อทุกคนแนมใกล้ๆรถนี่นี่
มีปะ ใส่ปะ
นี่มันอยู่นี่ เห็นบ่
เหมือนเจ้ากะจี้จี้ว่าเนาะ
นี่
โอ้เห็นละ
มันบ่แห่
ป้าเห็นได้จังไงวะ
มันบ่แห่ทุกคน นี่
เนาะ
นี่
เออบ่แห่อีดีเว้ย
มันบ่แห่เขียนหมอกนี่
เบิ่งโซ่เนี่ย บ่แห่จักหน่อยเลยก็คือเงียงมันก็บ่หนีไปใส่เลยนี่
มันบ่แห่
แหละทุกคนเนาะ คักสุดนี่
เฮ้ยอย่าเปิดอันนี้เดี๋ยวจะมาก้มทางค่อยพี่ตัวใหญ่ได้นี่ มันลี่อยู่เห็นเนาะ เห็นเนาะ
โอ้
เอาไทยซุ้มเข้าไปก่อนมั้ง
เห็นมันตัวย่อย
ใช่ปะ
นี่
อย่าฟ้าวแล้วค่อยคุบเอา
เดี๋ยว
ปลา
โอ้ยบ่เห็นซ้ำ
ว่ากำว่าเต็มมือ อย่านั้น
โอ้ตายหญ้าค่อยออกหมดละ มึงดู
นี่
โอ้ตัวใหญ่อยู่ได้สมีนี่ นี่ ใหญ่เลยอยู่ได้เนี่ยจำนี่นี่ ไปให้มันได้ปนนึงให้มันได้ปนนึง
สิได้อีบ่ปนหนึ่งอีทุกคน
มันมักอยู่อันนี้เนาะมันมักอยู่แถวอันนะ
เบื้อง
อยู่แถวเฟืองอยู่แถวอันนะพวกผลปลูกเขาเนาะ
มันจะรี
ปนใส่มะเขือหลายๆ
โอ้สุดก่อนบ่ได้ใส่มะเขือหลายได้บักแซ่บพุ่นน่ะญาติกันกิน
แม่ซุกให้ได้กินเหรอ
แม่น จนว่ามืด ถ้วยน่ะจนเกลี้ยงเลยบ่เหลือเลย
แซ่บเลย
มะเขือก็เบิดอันใดก็เบิด
เอาไปใต้ให้ จะย่างเข้าไปเห็นว่านะ
ห่วย เกียมเอาเกียมเอาเถอะเว้ย
ตามโคมนี่
ใส่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่
เออ
มับเขาให้ ลองดู
นี่
มือคุบกับ มือคุบกับร้อยขนาดบ่ปล่อยให้พลาดจักตัว
<laughs>
มือคุบพอเราแม่นคุบจนเครียดสิเละพุ่นน่ะ
ยาบ่ได้เด้
เออมันอยู่
ไปทุกคนไปรีเบิ่งต่อไปแถวนี้ก็คุบอยู่แถวๆต้นมักซีดาเฮานี่แหละทุกคน
สวนเนาะมันมาซอกกิน
ดู
บ่ได้คุบอยู่บนอื่นบ่ไกลเบิ่ง ระวังอย่าเต้นไหลเด้โอ้ยต่อยโอ้โหนี่ทุกคน โอเคอยู่ได้นี่
พอปนอยู่แม่ซุกก็กินเหรอ
โอ้อีกแหละ ซ้ำสิกินคะแนนเฮ็ดไป
นี่เห็นเนาะนี่เห็นเนาะ
เสียงหอม
นี่ตัวใหญ่นะฮะนะ
เห็นบ่เห็นบ่อยู่ตลอด
โอ้
<laughs>
นี่
โอ้โหตัวใหญ่ตัวนี้ก็ได้
นี่
ใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้วโอ้อยู่สวนนี่มันคือมีหลายแท้วะ คุบอยู่ไหนก็มีตลอดไปได้
มันลี่อย่า
โอ้
กินได้กินตลอด
ทุกคนเยอะมาก
<laughs>
ทุกคน
เป็นดองดอง
ก็ว่าหลายที่หลายว่าเนาะกินทุกมื้อกับบ่หมดเว้ย
เนาะ
นี่ทุกคนบรรยากาศอยู่สวน
งามเนาะ นี่คือบรรยากาศอยู่ที่สวนคุณโตโยยตอนกลางค่ำกลางคืน อันอู้ว่าเขาลงไปอันนั้นบ่
ไปนองอะนะ
ในหนองคือที่มีเนาะ
ตอนนี้ก็คือ เกี่ยมไลลานะทุกคนเนาะมีตัวเดียวก็สิลง
อู้ล้องชานตอนนี้
<laughs> เป็นเดี๋ยวมันไปแล้ววะ มาฮอดตัวเดียวก็บ่ได้ซ้ำซะโอ้ตายทรหดขนาดทาลงปานนั้นว่าผู้พิชิตผู้กระดึงว่าซั่นเด้
ฮะ เอาไอ้วัน
<laughs>
ค่อยพูดเนี่ยค่ะ
ผู้พิชิตผู้หยาคาว่าซั่นเด้
เมื่อนั้นค่อยคีโมสู้ไอ้เนี่ยกระเป๋าเอฟังว่าค่อยย่างไอ้เนี่ยเขาก็อ๋ออ๋ออ๋อ แต่ทุกคนก็ว่าป๊าด
เดี๋ยวจะเปิดนั้น
เจ้าขี้ข้านฟังแล้วแป๊บนึง
เปิดตาลให้แล้วสิลงไป
โอเค
โอ้ค่อยเห็นแล้วค่อยเห็นแล้ว
เห็นแล้ววะ
โอ้แม่ขี้ดินขี้ดิน
เห็นแล้วคุบเลยคุบเลย เอากี่ตัวอยู่นี่ไปเสร็จละ
เออ
มันไปแล้ว บวกแป๊บเดียว
โอเคเอาให้เราเงียงมันก่อน
งั้นก่อนอยู่สูงมันจะเห็นไหม
เดี๋ยวค่อยเห็นอยู่ดีเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวคำเอาไหมคำ
ใส่
นี่
ใส่
ป้าบเคยหลายอู้
เขียดน้อย
ใครเป็นตัวน้อยๆอ่ะทุกคนเบิ่งนี่เบิ่งนี่
ขาค้ำเขียนหน่อยมันตั้งซ้ำหันไหน
หนึ่งตัว
บ่เอาบ่เอา
สองตัว ผ้าไหลเลยใครเป็นตัวน้อยๆนี่
บ่เอาย่ามา
นี่ได้ตัวหนึ่งละ ครบได้อยู่บ่เนาะ คืออยู่บ่
นี่ไง
โอ้ตัวใหญ่อยู่ได้เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู
นี่
ตัวใหญ่อยู่ได้ทุกคนสำนีนี่ เขียดหมอกเนาะเขาเอิ้นเนาะ
มันบางที
เด้โอ้
อ๋อ อันนี้เขียด ขาคำอู้จับยากสิ
ขาคำหนึ่งมันแซ่บได้เมียเขายังมาขาคำ แซ่บสุดว่าซั่นดิ แซ่บสุดของเขียดมันว่าได้เป็นเขียดขาคำอหย่างประมาณนี้แหละ
นี่ นี่ขาคำเจอ Oulongxan เอานี่ดิ
คุณนะยังบ่ทันนี่นี่ซ้ำไปละ เข้าเรียบร้อยแล้ว ใส่เบิ่งขาคำบนไหนมึงดู
นี่ นี่โบนั้นใหญ่มันสิค่ะมันสิสีเหลืองๆแม่
ไงมันจะสิคำแม่นบ่
ต้นเขียนน่ะมันลี่อยู่ใบอะไรคุบรถ
ลี่อยู่ใบซั่น
แม่มึงดีเออ
ขยี้ใบติบ่
ยูเซอร์ เขาคือบ่เห็นโอ้เห็นละ
เห็นบ่
เออเห็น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 
อยู่คุบใบนะขาดเด้ เอารถแกเอารถมันบ่ดีดอก
ใบโลด
โอ้แน่นอนหลายโซแน่
โอ้แน่นอน
นี่ ฉันรู้นะ
สุดยอด บ่ฮู้ข่อยบ่ฮู้
นี่ โอ้ตายตายตาย
เก็บเอาหลายๆเดี๋ยวเราก็มาเก็บมะเขืออีก เก็บมะเขือแล้วก็เกี่ยมไปเฮ็ดกินแล้วเด้
เอามะเขือไปปิ้งเจียวมื้ออื่นบ่ มาเก็บเลยซะ
เออเก็บผ้าเด้อให้จานให้เห็นแล้วสิเอิ้น
โอเค โอเคการใส่ถุงไว้รถ เอาสิเก็บมะเขือท่า
เอามะเขือนี่เนาะ
เออเอามะเขือนี่ไปตำแก้วได้ก็ได้
เอาจะมะเขือไปตำเจียวมื้ออื่นเช้าอยู่
เอาไปเอากระต้าบ่เราเอาอันนี้ให้เราเอาของให้เราไว้
อ่ะ
เราไปเอากระตาแล้วเราไปมาเก็บผักต่อ
อ่ะ
เอาซัมซา ว่าสิเก็บอันนี้ละเราให้เราก้านเราไปเอามาแล้วว่าโอ้ยเห็นตัวใหญ่ว่าซั่นดิเอาใหญ่ก็ใหญ่ไปใหญ่ก็เก็บก่อน
ตามโคมนี่
ฮะ
อยู่กล้องนั่นตามโคมเห็นแล้วบ่
เห็นบ่
เออเห็นแล้ว
เดี๋ยวโอ้ตัวใหญ่อีหลี โอ้ตัวบักใหญ่เห็นบ่ทุกคน ป้าถูมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
นี่
โอ้ตัวบักใหญ่ สุดยอดเลย
นี่
สุดนี้นี่เบิ่งดูมาเบิ่งดีๆเบิ่ง
นี่
สลูหน้าวันหนึ่งก่อน
ตัวนึงนะมาเอาแม่ตัวใหญ่อีก
ใส่
ใช่
นี่ดิ โอ้พอดีมวนเลยเอา
เอา
เอามา
เดี๋ยวมันจะไปเด้ ค่อยๆ
ก็เก็บก่อน
ตัวนี้มันจะเหี่ยแน่
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันจะเหี่ยแน่ไว้
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ปุ๊กนี
เออ่ <laughs> นี่ นี่
เรือมวนเอาอีกตัวหนึ่งจะดิ
โอ้ นี่
เออก็คือเราหลงวางละ
เอาใส่ของอย่าสู้ให้มันอย่าให้มันเสียเด้
มาใส่ของใส่ของ อย่าให้มันเสียเลย
ตัวใหญ่เด้อันนี้ของแซ่บเลยนี่ โอ้มันขี้โม่เด้อตัวนี้มาโซ่กันดูตัวว่าตัวใหญ่ดีใช่ปะ
นี่
ใหญ่ทุกคนมองไหม
ตัวเดียวกับปนเลยเอา
ตัวเครียดนี่มันโมเมนต์ว่าตัวน้อยอะไรสมนี่มันตัวบันใหญ่พี่ลึกก็ได้นี่
ว่าเต็มหลังแหงสุด เออเก็บมันนั่นท่าเดียว
ไป เอาไปเก็บอันนั้นท่าบัดนี้
ไป
ให้เรา
เดี๋ยวน้องอูสิเก็บมะเขือเนาะ
เฮ็ดอันนี้ท่าเดี๋ยวเขาสิมาเก็บมะเขือไป
เดี๋ยวมื้ออื่นสิ
เฮ็ดแก้วกิน
ตื่นเช้ามาต้องเฮ็ดของกิน มานอนเฮือนเจ้าบ่เคยตื่นเช้าจ้าเทื่อ
ฮะ
นอนเฮือนเจ้าก็บ่เคยตื่นเช้าจ้าเทื่อ
ข่อยเสือป้ามันพอกินแต่ได้นี่มะเขือนี่
แม่น
เขาเสียไปตำแจวเนาะ
ฮะ
ฮะ ข่อยไปเอาก่อนซะนะ เบิ่ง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 อันนี้ก่อนนี่ทุกคน
สี่หน่วยพอแล้วบ่
สี่หน่วยแล้วไปเอาเขียดก่อนแล้วว่ามีสองสามตัวซะ
ไปพอละเท่านี้ก็พอเนาะ
เก็บเอาไปโลดนะไปกินมื้อหน้านี่
และ ต้นเอาตัวนี้ก่อนค่อยๆไม่จะจ้า เฮ้ยเต้นหนีเบิดซ้ำสาม
ไปแล้ว
เดี๋ยวโอ้ ตายเต้นลงอันนี้เบิดละ กูคำเฮ็ดเสียแผนเบิด
อุ้ย นี่ นี่
เอาปลาหลายอยู่ได้แขวนี่นี่
อุ้ยเขาเห็นอีกตัวหนึงในบัว
ใส่
โอ้แม่น นี่
ไปวันนี้จะเจ้าคุบรถเด้อ
เด้อีกตัวนึงเหนียว
ฮะ
วันนี้
นี่ โคมนี่โอ้ม่วนครับ
บัดนี้เจ้าฮีบคุบรถเพราะว่าอันนะถ้าอู้ไปคุบแล้วมันบ่ได้กินได้โอ้ยไตลงนี่อีกตัวนึง
ไวๆเด้อ เด้
ดูเสร็จละ
นี่เด้เออคุบไปไว้นี่เนาะ เออเข้า
คุบลง
เคยเห็นมันเข้านี่นะ
เรียบร้อย เฮ้ยมันเขาลงหัน
ได้เรื่องเลย พอแล้วเจ้าคุบออกซะฉันบ่ได้กิน มันอยู่กล้องนี่อีกตัวนึงนะ
ถ้ามันอยู่ใกล้น้ำแล้วมันแห่เนาะ
เออ
มันอยู่กล้องอีกตัวนึงนะ
ใกล้น้ำนะ
มันมาเข้าไปนะ โอเคไปเอาไปเก็บนั่นเฮาดีกว่าเจ้าฮีบคุบเราเด้อบัดนี้เด้อถ้าเจ้าไทยอู้คุบเราบ่ได้กินได้บัดนี้
มันอยู่ใกล้น้ำไม่ค่อยคุบบ่ได้
ไปอู้
ไป
ไปบัดนี้เฮาก็สิมาเก็บอีกเนาะทุกคนเนาะ เก็บมะเขือหามานี่แหละเก็บไปฝากไปให้แม่เฮ็ดแจ่วนี่เพราะว่ามันก็เริ่มแบบใหญ่แล้วนะพอใหญ่พอเก็บแล้วนะเขาเก็บไปขายบ่เฮ้
อะไรฮะ
<laughs> พอขายอยู่ได้ล่ะมันก็หลายอยู่เนาะอูเนาะ ขายอันน่ะ3หน่วย4หน่วย5,000กีบเนาะอูเนาะ3-4หน่วย5,000กีบ3-4หน่วย5,000กีบ
เบิ่ง
ไปเก็บแต่มักอันนั้นมะเขือเฮ็ดอันนั้นบัดนี้เก็บมะเขือไปเฮ็ดนะ
ปน
เฮ็ดป่นเพราะว่า กินป่นต้องมีมะเขือนะทุกคนเนาะนี่ เก็บไปเพราะว่า ป้าแมงวัน
ยังบ่นอมนอนนะ
มันมานอนแถวนี้ มันบ่แก่พูดว่าคำ
แกก็เอาไปกับ
ว่า เสื้อเจ้าก็ได้ซะนะ นี่โอ้บ่ค่อยหลายคันเอาปืดขึ้นแล้วมันเห็นหลายเนาะ
แม่นต้องปืดขึ้นเพราะว่าต้นมันเตี้ย
บ่ปืดขึ้นบ่ค่อยเห็น พุ่นน่ะเราคุบเอาอยู่พุ่นไปตามมันให้เราอยู่คนเดียว เข้าไปน้ำเราบ่ค่อยเห็น บ่ค่อยได้กิน
ว่ามาสวนตะโยนอูกับมักเลยนี่ม่วนดิ อยู่กับธรรมชาติ โอ้ย
และแนวกินหลายพุ่นเนาะ
จีบค่อยซะตัวเอ้ยค่อยยังค่อยสิมาอยู่นี่
ให้จีบป่ะ
เออ
บ่ต้องจีบข้ามขั้นเป็นแฟนเลยได้บ่ซั่น
ฮะ
บ่ต้องจีบแล้วข้ามขั้นเป็นแฟนเลย
บ่มันต้องจีบกันก่อน
บ่จีบนะเสียเวลานะ
จีบก่อนจีบก่อน
เสียเวลา
ค่อยอยากมีฟีลแบบคนนำจีบอะไรประมาณนี้อ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวท่าไปก่อนเด้อเด้อ
ก็พอแล้วเนาะ หลายเด้
แล้วแต่เจ้า
นี่
เบิ่งมาเบิ่ง นี่ทุกคน
มันเก็บกันได้หลายอีกนี่นะพอละ
นี่ เหลือๆแล้วมาสวนตะโยยนะซ้ำสิกิน
ไป เดี๋ยวจะได้ไปเบิ่งเครียดกันว่าได้หลายได้น้อยซ้ำเดี๋ยวแล้วเราก็สิเมืองเฮือนแล้วก็เจอกันมื้ออื่นเช้าเนาะมื้ออื่นเช้านี่สิเฮ็ด
แม่นแล้ว
ป่นแล้วก็เฮ็ดแจ่วมะเขือนี่กินข้าวเช้าแล้วก็สิไปเฮ็ดคลิปผู้ใส่กับฝากทุกคนติดตามเนาะไป
นี่ทุกคนอันนี้ก็คือได้มามื้อนี้เราสิเอากลับเฮือนเลยทุกคนบ่ให้ไอ้แง่กินจักหน่อยเนาะ
มื้อนี้บ่ให้กินนะ
บ่ให้ ไอ้หยังวะไอ้แง่ลืมบ่ได้บัดนี้ <laughs> ไอ้แง่ถึกแล้ว บ่ได้เอาให้เพิ่นเลยเฮาเอาเบิดเลย ลองมันเต้นออกได้อู ถือว่าซ้ำนี่ก็เหลือป่นแล้วเนาะอูเนาะ
ใส่มะเขือหลาย
ใช่มะเขือหลายๆเนาะ บ่ป่น
เอาเมือดิ
เก็บแล้วเก็บเรียบร้อยบ่ละมะเขือยาวเนี่ยมะเขือน้อยเด้ เอาไว้ไปตำแจ่วปิ้งซีน ตำแจ่วปิ้งซีนน้ำกระแซบเด้นี่
โอ้
น้ำมันเบิดวะ
ยัง
เก็บผักหอมแล้ววะ
ยัง
ผักหอมได้ผักหอมบ่มีได้อยู่เฮือนนะ
เอาผักชีไปเสิร์ฟป่นได้บ่เนาะ
ผักซีนยัง
บ่แซ่บบ่เนาะ
เอาผักหอม
ผักชีต้องเสิร์ฟอ้อเนาะ
เอามันรุดเด้อผมโดนเบิดแล้วบ่ เอาอันนี้ไปให้เราคืนให้เราหาใส่คืน เบิ่งบ่ได้แม่นหน่อยๆได้นี่ โอ้ยปนหนึ่งสบายซำนี่นะนี่
เออ
เหลือโพดแล้วนี่นะ นี่เนาะไป กลับเฮือนบัดนี้
เดี๋ยว
โอ้ยไปกลับ
เรียกขี้โม่สามตู้โทแจ้ว่าของร้านนี้
เออ
เอาอันนี้ไหมเอาใส่เอาถุงใส่อีกอันหนึ่งซ้อนยานมันสีออก
บ่ออกดอก บ่ออก
โอเคไปซะนะ
ไปเดี๋ยวไปเอาหอมก่อนละเมื่อไป นี่ทุกคนหลังจากที่เมื่อคืนนี้ไปเอามาแล้วก็น้องอุ้มมาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นมะเขือที่จะใส่แล้วนี่ก็จะเป็นเขียดที่จะใส่ ได้ประมาณนี้เนาะ จากโต2 4 6 8 10น่าจะประมาณ20ปลายก็โตหน่อยหนึ่ง นี่ตัวน้อยๆเอามะเขือลงไปก่อน ฮะ <laughs> นี่ เอามะเขือลงไปแล้วเนาะต้มมะเขือแล้วค่ะ อันนี้ลงไป ต้มไปก่อนบาดนั้นจังค่อยนั้นเนาะ นี่เราก็ที่ตำใส่มะเผ็ด กระเทียม มะเขือนี่ก็ต้องเอาไปจี้ไฟก่อนเด้อ แล้วก็มีแป้งนัวเนาะ โอ้ อันนี้เป็น มะเขือกับเขียดที่เราไปต้มมาเมื่อกี้นี่ มะเขือหลายกว่าเขียด นี่ นี่ เดี๋ยวขอซิมก่อน อยากเค็ม ต้องเอาน้ำมาตื้มหน่อยหนึ่งเนาะเพราะมันจะเค็ม อันนี้หอมปลอม <laughs> แม่ซุกนั่งโลดเออใช่แม่นั่นแหละ
ให้แม่นี่ ที่ไปให้เอาอาหารให้
นี่ป่นเขียดเมื่อคืนนี้ <laughs> มะเขือบักอะไร <laughs> เขียดน้อยเดียว
โอ้เมนูมื้อนี้ถือว่าสุดยอดอีหลีเลย
แล้วก็เจียวมะเขือแต่บริไทยเฮ็ดเจียวมะเขือกินกินแม่ซุก
หลายแนวโพดมื้อนี้นี่ตำแจ่วมะเขือปิ้งปลาปิ้งกุ้ง
แม่ซุกปิ้งปลา อู้เฮ็ดอันนี้
แคน
มะแคน
แคนกินกับป่นเขียด
มะแคนเอามาแต่บ้านมิโตมิโตเอาให้
แจ่วเขียดอันนี้บ่แม่นป่นเขียด
ปลากระแซ่บเลยเนาะ
อืม
เฮาเฮ็ดแนวกินหลายโพดมื้อนี้
นะแม่ก็ว่ามีหลายแล้วมันปิ้งอันนั้นตึ้มปิ้งนี่ตึ้มกับปิ้งเฮ้อ
เจียวมะเขือ ແຈ່ວມະເຂືອ ແລ້ວກະ
ວ່າບໍ່ກິນ
ປົ່ນຂຽດ ແລ້ວກະມີ ແລ້ວກະອັນນີ້ແມ່ນຜັກສະຫຼັດພີ່ວັນ ອໍແກນິກ ແລ້ວກະມີປີ້ງກຸ້ງ.
ສຸກສັນວັນແມ່ຍິງ.
ເອີ ສຸກສັນວັນແມ່ຍິງມື້ນີ້ນະ.
ວັນແມ່ຍິງລາວ.
ວັນແມ່ຍິງສາກົນຕິເບາະ? ທົ່ວໂລກຕິເບາະ?
ສາກົນ.
ສາກົນທົ່ວໂລກ.
ແມ່ຍິງລາວແມ່ນວັນທີເທົ່າໃດ? ທີ 3 ເດືອນ 7 ນີ້ 3 ເດືອນ.
ບໍ່ຮູ້.
<laughs> ລືມ ແມ່ຍິງລາວ.
ແມ່ຍິງສາກົນມື້ນີ້.
ສາກົນມື້ນີ້ນະ.
ພັກໝົດ.
ແມ່ຍິງພັກໝົດ.
ມີແຕ່ຜູ້ຊາຍໄປເຮັດວຽກ.
ຜູ້ຊາຍກັບພັກຄືກັນ.
ຄືບໍ່ມີວັນຜູ້ຊາຍເດ້ເນາະ.
ເອົາ ພັກໝົດໂລກເລີຍ.
ໜ້າຈະ ບໍ່ຮູ້.
ໂລກແທ້.
ແຈ່ວຂຽດ ຕົວຍ້ອຍບໍ່ມັກແຈ່ວຂຽດ ໄອ້ຕ້ອມບໍ່ມັກແຈ່ວຂຽດ ໄປກິນນະ ເຂົ້າຊອຍ.
ເອີ.
ຕົ້ມເຂົ້າຊອຍ.
ປີ້ງຊີ້ນກໍມີແຊບ ແຊບແຊບວ່າ ໂອ້ຍ ນະ.
ມະເຂືອຂ້ອຍອັນເອົາມາ ຂ້ອຍໝົກໝົດຕຳໝົດເລີຍເດ້ ກະເທີນຈົ່ງສາມໜ່ວຍກໍເລີຍຕຳໝົດຊະ.
ເຮັດທີ່ໃດກໍໄດ້.
ກິນບໍ່ໝົດລະ
ແພັກໄວ້ຕູ້ເຢັນກໍແຊບກັນເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຕຳເຜັດເດ້ຫັ້ນ.
ຂີງເດ້ເນາະ.
ໃສ່ອັນໝາກເຜັດສີ່ຫ້າໜ່ວຍໜຶ່ງ.
ໃສ່ໃບຂີງຫອມ.
ໃສ່ໃບຂີງແຊບໆເລີຍ.
ປະມານນີ້ເນາະ ໄປເກັບຂຽດມາ ມາເຮັດເອາະ <laughs> ເຮັດເອາະ ອັນນີ້ ເອີ ແມ່ນເອາະ ໄອ້ປົ່ນ.
ແຈ່ວ
ແຊບເລີຍ.
ແຈ່ວອັນນີ້.
ຄັນປົ່ນແລ້ວແມ່ນຕຳ ອັນແນວເຮັດເປັນໂຕໄປຊີ້ລະ.
ເຈົ້າເຮັດບໍ່
ແຈ່ວ.
ເອີ ແຕ່ຂ້ອຍເຮັດບໍ່ມຸ່ນ.
ຮະ?
ບໍ່ມັກມຸ່ນ ມັນມຸ່ນແລ້ວມັນກິນຍາກອະເດ້ ເປັນໂຕໂຄໂລເຄເລກິນຄັກກ່ອນວ່າ.
ຄົນກົບບໍ່ເອົາກະດູກອອກນີ້ຮ້າຍເດ້.
<laughs> ເອີ ຂ້ອຍຮູ້ລະ <laughs> ເພິ່ນອາດມີອັນຄົນໜຶ່ງເອົາມາແຄນ ປະມານນີ້ເນາະ. ດຽວຝາກຕິດຕາມຊ່ອງໂຕໂຍ້ຍສອງລໍ້ພາເລາະເນາະ ແລ້ວກະອ້າຍສະລັນ Channel ເດ້ ກຳລັງທຳຄວາມສະອາດເຮືອນຢ່າງຍິ່ງໃຫຍ່ ວ່າບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນເນາະ. ແລ້ວກະຝາກຕິດຕາມພວກເຮົາສອງຄົນແດ່ວ່າຊິໄປໃສເຮັດອີ່ຫຍັງຈັ່ງໃດເນາະ. ສ່ວນໂຕໂຍ້ຍຊ່ວງນີ້ກະຄຶກຄື້ນເນາະ ລ້ຽງສັດປີກຫຼາຍ.
ສັດປີກບັກຫຼາຍ ວົງວ່າງໆ ນັກບິນເຕັມເລີຍ.
ນັກບິນເຕັມເລີຍ. ສຳລັບວິດີໂອນີ້ລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເດີ ບາຍບາຍ.
ເປັນປຸ່ມເປັນປຸ່ມ.